วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียน3 ปี หลงติดลูก ไม่ร่วงครับผมและดูทุเรียนแก่ จริงๆมันจะเป็นยังไงของหมอนทองครับ หลังจากผมใส่ขี้ไก่ไว้2 ลูก ฝั่งละลูก เรามาดูกัน ก็จะมี หลายรุ่นครับ ทั้งร่วงก็มี และ ไอ้ที่ติดก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับเนี่ย ดูทุเรียนแก่ แก่จริงๆมันจะเป็นยังไง หนามมันจะต้อง ปลายตัวเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนสีครับ เป็นสีน้ำตาล ตามันต้องแยกออก เราจะกดดูตรงนี้ มันจะรู้สึกว่าให้ตัวได้ นี่ประมาณวันที่14นี่ก็คือ จะตัดได้ละคือแบบบ่มวันสองวันก็กินได้ละ แบบแก่จัดเลยนะครับไม่ได้แบบแก่ขายให้พ่อค้า อันนี้แก่ คิดว่าแบบ เรามองดู มันก็จะเป็นภูของมัน อันนี้ผมก็ทดสอบดู ไม่ร่วงครับก็ถือว่า มีใบไหม้ผู้เกิดจากใส่ปุ๋ยเยอะ ปุ๋ยทางดิน หรือเชื้อราผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนรู้ก็ แนะนำผมมาด้วยเพราะว่าหรือมันจะเปลี่ยนใบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดู2 ลูกนี้ก็ ให้พอได้รู้ รสชาติอยู่ครับ ความแก่ของมันดูขั้ว ตัวนี้มันจะเริ่ม แยกออก เนี่ย ขั้วของมัน ก็ลูกนี้ก็ไม่ขาดหรอกครับโลกว่า โลครึ่ง ถึง2 โลก็ไม่แน่ เพราะมันหนักมาก ดูเนี่ย ตามันจะแยกออก ถ้าเก็บขายก็ต้อง ถ้าขายให้พวกค้าที่เขาเก็บกันก็คงจะเก็บไปแล้วล่ะครับ ตัดไปแล้วดู ตามัน แข็งมาก3 ปีครับต้นนี้ โอ้ ต้นเล็กๆอยู่เลยมันก็ดึงต้นครับผมก็ปล่อยไว้ดู อยู่ ถึงต้นมันจะเล็กเราก็ บำรุงปุ๋ยน้ำมันหน่อย นี่ก็ตายมีตายอยู่ แต่ก็รัดขึ้นมาใหม่ครับ ก็ดูแลกันไปครับผม พ่นยา แคลเซียมโบรอนเข้าไปปุ๋ยนี่ผมก็อัด ปุ๋ยคอกลงไปอีกเพื่อ เสริม เสริมปุ๋ย ในดินไม่ให้ขาดเราจะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีเยอะครับ ก็จะพ่นแต่อาหารทางใบ ถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆทุกปีเราก็จะลดรายจ่ายปุ๋ยเคมี เราก็จะได้มีตัง เอามาเป็นปุ๋ยทางใบ กระต้นแทนผม จะเน้นอย่างนี้แล้วต่อไปเนี่ย เพราะว่า ดินนะถ้าเรา ปรุงดินโคนต้นมันได้ดี ให้มันมีอาหารสะสม วัชพืชแบบ ก็งามก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องการปรุงดินรอบโคนต้นเนี่ยให้มันดีที่สุด โดยจะต้องใส่ปุ๋ยคอกเน้นปุ๋ยคอกครับทุกคน ปุ๋ยตัวอื่นผมก็ว่ามันไม่เท่าปุ๋ยคอกผมลองดูใน เว็บต่างๆที่เขาปลูกบนภูเขาอ่ะบางทีเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับมันจะมีแต่ใบไม้สะสมอย่างทุเรียนป่าอย่างเงี้ยทำไมมันงามจัง ไม่มีโรคเนี่ย ไม่มีโรคไม่ได้เอาอะไร มาใส่มันเท่าไหร่อย่างพวกเคมีหรืออะไรเนี่ยก็เลยจะเน้นเปลี่ยนเป็น ปรับมาเป็นปุ๋ยคอกให้มากที่สุด ดู มันก็ได้ให้เห็นละ หลายลูกอยู่ครับแล้วก็ร่วงไม่ใช่น้อยร่วงไป 20-30 ลูกขนาดนี้ กำปั้น ชุดเนี้ย ก็ ให้ดูกัน นะ ว่าทุเรียนแก่มันเป็นยังไง ทุเรียนแก่จริงๆที่ รสชาติมันจะดี จะหอมหวานจริงๆเนี่ย3 ปีต้นนี้เห็นลูกแล้ว ได้ดู กันแล้วครับ ก็ดูแต่ใบอ่อนชุดนี้ผมจะต้อง ไล่สะสมใหม่เลยมันหลายรุ่นครับเนี่ย รุ่นทิ้งใบก็มีนี่ใบร่วงเต็มพื้นเลย แต่ยอดใหม่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไล่สะสมครับผม อันนี้อีกรุ่นหนึ่งอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง นี่ มีให้ดูหลายหลายรุ่นครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มทำบำรุงจริงๆจังปีนี้ขอบคุณครับ